สวัสดีครับเด็กๆทุกคนในวิดีโอนี้นะครับก็พบกับครูกุ้งเหมือนเดิมนะครับที่จะมาแชร์เทคนิคการทำข้อสอบ ภาษาอังกฤษนะครับผมในการเตรียมความพร้อมเข้าสอบ The English Program นะครับหรือโปรแกรมที่มีความเป็นเลิศทางภาษาอังกฤษในระดับชั้นม.1 นะครับผมน้องๆป.6 ใครที่อยากจะเป็นเด็ก EP นะครับผมในโรงเรียนทั้งรัฐและก็เอกชนชื่อดังนะครับผมก็จะต้องมีเทคนิคในการเตรียมตัวในการทำข้อสอบนะครับโอเคข้อสอบข้อนี้นะครับผมเป็น part ของ grammar ยังอยู่ที่grammar นะครับผมเป็นลักษณะของ error identification นะครับผมก็คือการบ่งจุดผิดในประโยคนะครับโอเคน้องๆถ้าดูโจทย์แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับผมโจทย์บอกว่า the more Sarah uses the smartphone the high the bill will be นะครับ เมื่ออ่านโจทย์แล้วนะครับก็ลองเลือกคำตอบดูนะครับเป็นข้อสอบของ ข้อสอบในรูปแบบของ error identification นะครับผมช้อยข้อที่1ถามว่านะครับ เราใช้ the ตรงนี้ ถูกต้องไหม ช้อยข้อที่2ถามว่า uses ถูกต้องหรือเปล่าใช้ได้หรือเปล่ากับบริบทนี้นะครับช้อยข้อที่3บอกว่า high ใช้ถูกต้องหรือเปล่า ช้อยข้อที่4บอกว่า will be นะครับผม will be เนี่ยใช้ได้หรือเปล่าโอเคมันจะต้องมี1ข้อที่ใช้ไม่ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเราวิเคราะห์ประโยคออกว่าส่วนไหนเป็นประโยค ส่วนไหนเป็นประธานเป็นกริยาก็จะง่ายในการทำแบบทดสอบข้อนี้นะครับ ในประโยคนี้จบที่ full stop เดียวแต่มี2ประโยคนะครับถ้าใครแยกไม่ออกก็ลองไปย้อนดูนะครับผมในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ครูกุ้งได้แนะนำวิธีการแยกประโยคให้ออกด้วยคำที่เป็น conjunctions หรือ fanboys นะครับโอเคส่วนที่1อยู่หน้าคอมมาส่วนที่2อยู่ข้างหลังคอมมานะครับ ประโยคนี้นะครับผมแปลว่ายิ่งเซราเนี่ยยิ่งคุณซาร่าเนี่ยใช้โทรศัพท์มากขึ้นเท่าไหร่นะครับผมยอดบิลหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับโอเคทีนี้เด็กๆนะครับไปดูก่อนว่าแต่ละประโยคเนี่ยมันมีประธานกริยาอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ยนะครับประโยคที่อยู่หน้าคอมมานะครับผมประธานคือ Sarah นะครับ คำกริยาคือ uses นะครับประโยคที่อยู่หลังคอมมาประธานคือ the bill โอเคคำกริยาคือ will be นะครับ ทีนี้ เด็กๆต้องรู้การเปรียบเทียบนะครับผมการเปรียบเทียบ adjective และก็ adverb เนี่ยนะครับผมตามปกติเรารู้ว่ามันมีอยู่ 3 ขั้นใช่ไหมขั้นเท่ากันขั้นกว่าและก็ขั้นที่สุดนะครับโอเคทีนี้ก่อนที่ครูกุ้งจะเฉลยข้อนี้ครูกุ้งจะทบทวนการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันขั้นกว่าและก็ขั้นที่สุดให้เด็กๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเอาที่ adjective ก่อนนะครับผมถ้าการเปรียบเทียบ adjective ในขั้นที่เท่ากันเราดูที่ประโยคนะครับผม โอเคขั้นเท่ากันนะครับผม หรือ positive นะครับขั้นเท่ากันเราจะต้องเจอนะครับผมใจความหลักๆจะต้องเจอคือต้องเจอ as กับ as นะครับ as กับ as นะในประโยคมันถึงจะแปลว่าเท่ากันเช่นจะบอกว่าฉันสูงเท่ากับคุณพ่อของฉัน I am as tall as my dad นะครับผม I am as tall as my dad นะครับโอเคสูงเท่ากับคุณพ่อตรงนี้บ่งบอกว่าเท่ากัน โอเคนะอันนี้คือโครงสร้างการเท่ากันต้องเจอ as กับ as นะครับต่อไปไปโครงสร้างที่2คือโครงสร้างขั้นกว่านะครับโครงสร้างขั้นกว่า นะครับขั้นกว่าคือ comparative sentence นะครับขั้นกว่า มันจะต้องมีของสองสิ่งใช่ไหมลูกสองสิ่งที่มันมีบางอย่างที่มันกว่ากันนะครับผมฉันสูงกว่าคุณพ่อประมาณนี้นะครับผมหรือคุณพ่อสูงกว่าฉันนะครับทีนี้เด็กๆขั้นกว่าจะต้องเจอ เอา adjective ก่อนนะลูกนะครับผม adjective ที่เป็นขั้นกว่าบางครั้งเติม er บางครั้งเติม more นะครับถ้าใครยังจำไม่ได้ก็แนะนำให้ทบทวนนะครับแล้วก็เจอหัวใจสำคัญคือคำว่า than than นะครับผมนี่เลยนะครับเจอคำว่า than ตัวอย่างเช่นฉันสูงมากกว่าคุณพ่อนะครับผม I am taller taller นะครับผมคือ adjective ที่เติม er แปลว่าสูงกว่าสูงกว่าใครต้องมี than แล้วก็คนนั้น I am taller than my dad นะครับผม ฉันสูงมากกว่าคุณพ่อโอเคนะครับนี่เลยประโยคนี้ I am taller than my dad นะครับทีนี้ต่อไปขั้นที่สุดอย่างรวดเร็วนะครับผมขั้นที่สุดเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบบ่งบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีลักษณะสุดโต่งสุดโต่งก็คือเช่นถ้าสูงก็สูงที่สุดโดยเทียบกันกับสิ่งของหรือกลุ่มที่มันมีมากกว่า2อันขึ้นไปนะครับเช่นสมมติบอกว่าฉันสูงที่สุดในบ้านนะครับการเปรียบเทียบขั้นที่สุดเนี่ย ขั้นที่สุดหรือ superlative นะครับผม superlative structure เราจะเจอ the บวกกับ adjective ขั้นที่สุดขั้นที่สุด บางคำเติม est ที่ท้ายคำ บางคำเติม most นะครับ แล้วก็เจอคำที่ขยายบ่งบอกความหมายว่าเราไปเทียบกับใครนะครับผมเช่นเจอคำว่า in in my family หรือ from นะครับผม from the class นะฉันสูงจากที่สุดจากชั้นเรียนนะครับผมหรือ of ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ตัวอย่างเช่น ฉันสูงที่สุดในชั้นเรียน I am tallest sorry นะครับผม I am the tallest ต้องมี the นะครับผม the tallest in my family นะครับผม I am the tallest in my family ฉันสูงที่สุดในครอบครัวนะครับ ทีนี้เด็กๆ โครงสร้างของโจทย์เนี่ยมันเป็นลักษณะของโครงสร้างการเปรียบเทียบที่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาก็คือเขาจะเป็นการเปรียบเทียบเชิงสำนวนที่มีความหมายว่า ยิ่ง จุดจุดจุดก็ยิ่ง จุดจุดจุดเช่น ยิ่งคุณกินมาก คุณก็ยิ่งอ้วนนะครับผมยิ่งคุณอ่านหนังสือมาก คุณก็ยิ่งมีโอกาสสอบติดมากนะครับมันเหมือนขั้นกว่าใช่ไหมนะครับผมที่บอกว่ามากมากกว่านะครับผมคุณกินนมเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะสูงมากเท่านั้นนะครับ ทีนี้เด็กๆ ขั้นกว่าเนี่ยปกติมันจะต้องมีการเติม er เติม more ใช่ไหมลูก แล้วก็ไม่มีการใช้ the นะครับ แต่โครงสร้างการเปรียบเทียบแบบนี้ เขาจะเอาคำว่า the นะครับเขาจะเอาคำว่า the เดี๋ยวครูกุ้งขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครจดไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะลูกตรงนี้เขาจะเอาคำว่า the มานำหน้า comparative adjective นะครับ หรือมานำหน้า adjective นะครับผมที่เติม er นะครับ เพราะปกติคำว่า the ถ้าเป็นการเปรียบเทียบจะนำหน้า adjective เติม est นะครับผมแต่เขามานำหน้า adjective ที่เติม er หรือเติม more กรณีที่มีหลายพยางค์ใช่ไหมนะครับผมแต่ก็ตรงนั้น ทีนี้เราก็ดูซิว่ามันเป็น the ที่เป็นขั้นกว่าหรือยังthe บวกกับขั้นกว่าหรือยังนะครับข้อที่1นะ The more more เป็นขั้นกว่าใช่ไหมลูกเป็นขั้นกว่าของคำว่า much กับคำว่า many นะครับโอเคดังนั้นข้อที่ 1 ถูกต้องแล้ว ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เป็นการเช็คคำกริยานะเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันนะครับผม ต่อไปเขาบอกว่า the more Sarah uses the smartphone ยิ่งซาร่าเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้นเท่าไหร่ the มี the ใช่ไหม the ต้องเป็นขั้นกว่าใช่ไหมถ้าแปลว่ายิ่งแล้วก็ยิ่งกว่าเนี่ยนะครับผมดูข้อ3ซิเป็นขั้นกว่าหรือยังคำว่า high ยังนะครับผมข้อ 3 ยังไม่เป็นขั้นกว่าดังนั้นตอบข้อไหนเอ่ยที่มันผิด ตอบข้อที่3นะครับผมที่มันยังไม่ถูกจะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า higher นะครับผมhigher เติม er เข้าไป นะครับ เขาบอกว่ายิ่งเซราเนี่ยใช้โทรศัพท์มากเท่าไหร่ the bill ค่าใช้จ่ายก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับโอเค will be เนี่ยก็ใช้ได้นะครับผมเป็นการแสดงอนาคตนะทีนี้ข้อ 2 ที่ครูกุ้งอยากจะเน้นย้ำให้เด็กๆนะครับผมการเช็คคำกริยาเราเช็คอะไรบ้างเอ่ยเช็ค tense ใช่ไหมลูกtense เช็ค agreement นะครับผม agreement แล้วก็เช็ค voice นะครับผม โอเคเช็ค tense เราดูว่าเขาใช้ tense ปัจจุบันเนี่ยมันถูกต้องหรือยังซึ่ง มันเป็นการบอกใช่ไหมลูกเป็นการบอกเป็นการเตือนเป็นการทำนายซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วดังนั้นเราก็ใช้ tense ในเงื่อนไขของปัจจุบันถูกต้องแล้วแล้วก็โครงสร้างก็ถูกต้องเพราะว่า present sim ก็คือถ้าเป็นบอกเล่ามีกริยาตัวเดียวและก็ ใช้คำว่า use นะครับต่อไป agreement present นะครับผมเขาบอกว่า use เนี่ยเติม s มานะแสดงว่าประธาน1คนใช่ไหมใช่แล้ว Sarah กี่คน Sarah 1 คนตรงนี้นะครับต่อไปไปเช็ค voice นะครับผมเช็ค voice บอกว่า มันเป็น active voice หรือ passive voice นะครับผมข้อนี้ Sarah เนี่ยใช้โทรศัพท์เองหรือถูกใช้แน่นอนว่าต้องใช้เองนะครับผมประธานกระทำเองใช้ active voice โอเคดังนั้นข้อที่ถูกไม่ถูกต้องคือข้อที่3นะครับต้องเปลี่ยนเป็น higher ถ้าเราเปลี่ยนได้แล้วก็จะได้ประโยคที่สมบูรณ์ว่า the more Sarah uses the smartphone the higher the bill will be นะครับโอเคน้องๆก็อย่าลืมทบทวนการเปรียบเทียบทั้ง3ขั้นและก็การเปรียบเทียบในลักษณะนี้ด้วยนะครับผมซึ่งก็น่าจะต้องออกแน่นอนแหละนะครับผมเพราะว่าเป็นการทดสอบในลักษณะของการเข้าสู่โปรแกรมการเรียนที่มีความเป็นเลิศทางภาษาอังกฤษนะครับโอเคอย่าลืมทำแบบทดสอบบ่อยๆนะครับผมแล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆถ้าหากจะอยากได้ เทคนิคเพิ่มเติมหรือเรียนเพิ่มเติมกับครูกุ้งผมก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook ของศูนย์ภาษาลีดอุบลราชธานีนะครับหรือใครสะดวกที่แอดไลน์ก็ส่งข้อความมาที่ LINE ID เลยนะครับหรือโทรสายตรงเลยก็ได้นะครับผมครูกุ้งรอที่จะให้เทคนิคต่างๆให้น้องๆทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำนะครับผมเพื่อที่จะสามารถเป็นเด็ก EP ของม.1 ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันในวิดีโอหน้า Goodbye.